การแข่งขันแข่ง สองในสามครั้ง นะครับ สองในสามครั้งนะเมื่อได้ยินสัญญาณนกหวีดถึงจะดึงนะ ใครเข้าก่อน
เหลืองกับสีเขียวพ่อแม่พี่น้อง
ถือว่าชนะ
ชักกะเย่อ
โอเคนะ เสียงนกหวีดนะครับ
โอ้ โอ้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 เหลืองเหลืองเหลืองโอ้โอ้ สู้สู้สู้ โอ้ เออ เอาเอาสู้ตายสู้ตายสีเหลือง
โอ้ เอา เอาแล้วเอาแล้วสีเขียวแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว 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 เร็ว เร็ว
โอ้โอ้อีกนิดอีกนิด
อีกนิดเดียว
อีกนิด
อีกนิดเดียว
เอา
อีกนิดเดียว
โอ้ยสีเหลืองเอา
อีกนิดเดียว ครั้งที่หนึ่งสีเขียวเป็นฝ่ายชนะ